สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox ในแมปของ Escape Wood Obby ครับทุกคน ซึ่งแมปนี้ครับเป็นการหลบหนีออกจากป่าทุกสารทิศครับทุกคน บ่ว่าจะเป็นป่าเห็ด ป่าสน ป่าดงดิบนะครับเนาะ รวมทุกอย่างแล้วต้องพากันหนีออกจากป่าแห่งนี้ครับ เขาว่ากันว่าป่าแห่งนี้มีความอันตรายอยู่ที่ 98% ครับทุกคน โอเค แล้วก็แมปนี้มีความเป็นแบบออบบี้นิดหน่อยนะ บ่นิดหน่อยดอก ผมว่าออบบี้บักเยอะครับทุกคน สำหรับใครที่มักสายออบบี้อยู่แล้ว ผมแนะนำแมปนี้เลยครับทุกคน โอเค เพื่อบ่ให้การเสียเวลา มาลองเล่นแมปนี้กันเลยดีกว่าครับ สำหรับแมป Escape Wood Obby ครับทุกคน ไปกันเลย โดยเริ่มต้นจะอยู่ที่ป่า ป่าเห็ดน่ะ อู้ ฉันขอเอาเห็ดไปแกงกินได้ไหม มันมีแต่เห็ดตายเบื่อนะเพื่อน โอ้ย เห็ดตายเบื่อกันเหรอ ไม่กินแล้วกัน ว้าว ทุกคน ต้องบอกว่าแมปเนี่ย ภาพสีคมชัดมากๆ แล้วก็แมปลื่นมากๆเลยครับทุกคน โอเค งั้นก็ไต่เห็ดไปก่อนเลยครับผม โอ้โห มีทั้งเห็ดตายเบื่อเต็มเลยนะครับทุกคน มีสีม่วง สีแดง ล้วนแล้วแต่เป็นเห็ดพิษ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ อุ้ย ทุกคน นี่มันคือเส้นทางเลี้ยวเล็กเลี้ยวแหลมแบบประจำที่เฮาบ่มัก เอาละครับทุกคน เข้ามาสู่หุบเขาเห็ดพิษครับ นี่เลย เป็นหุบเขาที่อันตรายมากๆเลยครับทุกคน ฉะนั้นเฮาอย่าโดนเห็ดพวกนี้เด็ดขาด คันขืนโดนนิดหน่อยแล้วก็บอกเลยว่าเฮาตายแท้แน่นอน เอาละ จากนั้นนะครับ มาเจอกับเห็ดขนาดใหญ่นะครับผม อุ้ย เห็ดแต่ละเห็ดนี่น่ากลัวมากทุกคน ข้างๆนี่ก็คือเห็ดขนาดใหญ่อ่ะ นี่เห็นบ่ นี่ก็คือโตเห็ดมันเลย เอาละ สิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดก็คือ ตรงไปฝั่งนี้ครับ จึ๊บ ท่านถ้าดูไม่รู้เนี่ยคือเลเซอร์นะทุกคน คันแบบมองบ่แม่นมองว่าเลเซอร์นะทุกคนเบิ่ง ผมคิดว่าเลเซอร์แม่นี่ คันบ่แม่นแบบว่าอันนั้นน่ะ ข้ามนี่ไปก่อนเลย ป๊าด ทุกคน เห็ดมีแต่สีแดงๆ เห็ดแดงนี่เขาบอกว่าเป็นเห็ดแบบสารพิษ สารพิษแบบ 100% จึ๊บ ไต่ไปก่อนเลยครับผม อันนี้เป็นแมปออบบี้เพลินๆครับผม บ่ได้ต้องซีเรียสหยังเนาะครับเนาะ เล่นเพลินๆนะครับ และสิ่งที่จะพลาดไปไม่ได้เลยนอกจากออบบี้แบบดั้งเดิมก็คือจุดนี้ครับผม ออบบี้ลายตารางครับ ซึ่งเราบอกว่าอันเนี้ยมีทุกแมปครับผม คือแบบนี้กระโดดแบบนี้เลย โอ้ โดดไปโดดมันก็วิน เฮ้ย ตายแล้วนะฮะ เอาละ จากนั้นครับผม ข้ามมานี่ไปครับ จึ๊บ โอ้โห ง่ายมากทุกคน เลิศ บอกเลยว่า อุ้ย อุ้ย ทุกคน ทุกคน มีสปริงพร้อม อุ้ย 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 เห็ดนี้มีสปริง มีความเป็นสปริงในตัวครับผม อะจือ โดยที่เราไม่ต้องกระโดดตรงนี้เลย อะจือ แต่ก็ต้องระวังด้วย ตกกับมาตกหม่องร่องอีก แล้วประเด็นก็คือเฮาสิเข้าจุดเซฟหม่องไหนละไงทุกคน โอ้ย จะบ้าตาย จือ เฮาต้องโดดกะดีๆอะ ตรงร่องนี่สำคัญเลยครับผม อย่าเด็ดขาด อย่าเด็ดขาด เออ เลิศ นี่มันต้องอย่างนี้ครับผม มันต้องไอ้พ่อหนุ่มคนนี้ ออบบี้เป็นเซียนประจำ เพราะว่าเนี่ยเฮาเล่นออบบี้มาทุกแมปอะทุกคน เพราะว่าเฮาแบบเล่นเซียนมากๆเลย นี่ หลับตาเล่นก็เล่นได้อะ เห็นบ่ เออ เอาละ กระโดดลงมาข้างล่างครับ รู้สึกว่าข้างล่างจะมีจุดเซฟนิดหน่อยนะทุกคนนะ เอาละครับ หม่องนี้ครับผม อันนี้คือเห็ดที่เขาผ่าไปแล้วครับผม รู้สึกว่าชาวบ้านในป่าเขาแห่งนี้สินำเห็ดนี้ไปเฮ็ดเป็นยา จะบ้าหรือ เห็ดพิษชัดๆ เอาละครับ หม่องนี้ครับผม อุ้ย เห็ดนี่น่ารักมาก ฉันเป็นเห็ดนะคะ รู้อยู่ว่าเป็นเห็ด คงไม่ใช่แมงกะพรุน เออ พลาดไปตกตรงนี้ได้ไง อันดับที่ผมบ่มักเลยก็คือจุดนี้แหละ เออ แต่ว่าอย่างดีอย่างหนึ่งคือมันบ่แลกกัน ขืนแลกแล้วก็ผมบอกเลยว่าซั่วสิข้ามมาได้นะหม่องนี้นะ เอาละ กระโดดข้ามหม่องนี้ไปครับ ชึบ แบบนี้ แล้วก็ไต่ขึ้นไปข้างบน โอ้ ทุกคน เข้ามาสู่บริเวณนี้ครับ รู้สึกว่าอันนี้สิเป็นถ้ำของเห็ดนะทุกคนนะ เออ ว้าว มีแร่อะไรอย่าง เกือบ เกือบตก เกือบตก เอ้า ตายเฉย เอาใหม่ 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 คนมีตายได้ก็ต้องมีเกิดใหม่ได้นะครับผม ล้มได้ก็ต้องมีลุกได้ เอาละ จังหวะนี้เป็นจุดที่อันตรายมาก คือจุดนี้ โอเค เลิศ เอาละ จากนั้นครับผม มาทำการไต่หม่องหินหม่องนี้ไปครับ ข้างล่างรู้สึกว่าจะเป็นน้ำพิษครับผม น้ำพิษของเห็ดครับ จากนั้นครับผม อะไรคืออะไรเนี่ย โอ้โห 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 โอ้ย กระตุกนิดหน่อยมีตาย เฮ้ย มันจะบ้าไปละ จังหวะนี้ขอกระโดดแบบฉ่ำๆ เมื่อกี้ตายเพราะประมาท อะจืบ เออ เลิศ จังหวะนี้ครับ รู้สึกว่าระยะทางมันค่อนข้างที่ไกลนิดหน่อย นิดหน่อย เพื่อให้เราเตรียมตัวในการกระโดดกันหรือ อะจืบ จืบ ขอเข้าจุดเซฟ เย่ โอเค มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่า เฮาออกจากป่าเห็ด เฮาจะไปสู่บริเวณใดครับ ว้าว รู้สึกว่า เอ้า เฮากลับมาหม่องเก่าตัวนี้ เอาละครับทุกคน ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ย ผมเข้ามาเล่นแมปนี้ครึ่งทางครับ เออ ก็ถือว่าเป็นเสร็จสิ้นการเล่นแมปนี้นะครับเนาะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวสิมาลองเล่นต่อจากที่ผมบ่ได้อัดไว้นะครับเนาะ มาลองเบิ่งกันเลย โดยเฮากลับไปหม่องเก่าครับ กลับไปทางไหนละบาดทีนี้ นี่ครับทุกคน สำหรับใครที่เข้ามาเล่นแมป Escape Wood Obby ครับทุกคน หน้าแรกของแมปนี้เลยคืออยู่หม่องนี้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับ ผมบ่ทันได้อัดนะครับเนาะทุกคน ก็คืออัดได้ครึ่งแมปครับทุกคน ซึ่งเฮาก็ไปโผล่อยู่ป่าเห็ดพอดี เออ เดี๋ยวมาลองเล่นหม่องที่ผมบ่ได้อัดให้เบิ่งก่อนนะครับเนาะ เอาละ มาสู่โซนป่าครับผม ตรงนี้แหละที่เป็นจุดที่อันตรายที่สุด เพราะว่าป่าแห่งนี้ครับ เต็มไปด้วยสารเคมีที่ผู้คนนำมาทิ้งบริเวณแห่งนี้ครับ ฉะนั้นเราต้องทำการหนีครับผม โดยการออบบี้กระโดดไปหม่องนี้ครับ ถือเข้าจุดเซฟและหนึ่ง จังหวะนี้ครับ กระโดดข้ามไปหม่องนี้ อะ ชืบ โอเค วุ้ย ทุกคน เขาให้เฮาข้ามหม่องนี้พร้อม รู้สึกว่าข้างล่างสิเป็นแม่น้ำ เฮ้ย ผมคิดว่าต้องมีอีแขแท้แน่นอนล่ะจังหวะนี้ เอาละ กระโดดข้ามหม่องนี้ครับ เข้าจุดเซฟ และสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือ อย่าไปซูนกกไม้ครับ คันขืนซูนกกไม้ บอกเลยว่ากกไม้พวกนี้มันมีพิษร้ายแรงมาก เฮ็ดให้เฮาเนี่ยตายภายใน 0 วินาที ไม่ต้องเรียกว่านับว่า 0 วินาทีหรอกค่ะ 2 วินาทีก็ไปแล้วค่ะ จริงเพื่อน เราจะยังไงเนี่ย อันนี้ เดี๋ยวนะ ต้องว่าต้องเกาะตรงนี้แท้แน่นอนแม่นบ่ เอ้า บ่แม่น อ๋อ หรือว่าหม่องนี้ครับ เขาบ่ให้เฮาเกาะ เขาให้เฮาย่างหม่องนี้แม่นบ่ เออว่ะ อีหลี เฮ้ย ขอนไม้เป็นพิษ ตายห่าแล้ว เอาละ รู้สึกว่าคันขอนไม้เป็นพิษ อันนี้เฮาเหยียบได้บ่นี่ เหยียบได้อยู่ เหยียบได้อยู่ นึกว่าสิเป็นพิษเบิด เอาซะเฮาเหยียบบ่ได้จักอย่าง ชวาบ กระโดดข้ามไปก่อนเลย อันนี้ค่อนข้างที่จะขรุขระนิดหน่อยนะทุกคน ต้องระวังเป็นอย่างมากเลยหม่องนี้ครับ จึ๊บ เออ เลิศ เอาละ รู้สึกว่า โอ้โห เข้ามาหม่องนี้ครับผม รู้สึกว่าสิเป็นเขาวงกตครับ ชิบหายแล้ว เขาวงกต เขาวงกต เขาวงใจ ผมโคตรบ่มักหม่องนี้เลย โคตรสิปวดหัววุ่นวาย เอาละ มาฝั่งนี้ แล้วเฮาก็เลี้ยวไปฝั่งนี้ครับ ชึบ อ้าว รอดปลอดภัย หายห่วง เอาละ จังหวะนี้ครับทุกคน มาทำการไต่สะพานไปครับ รู้สึกว่าสะพานแห่งนี้สิพังไปแล้วครับผม เฮ้ย แสดงว่ามีคนแบบบ่ค่อยดูแลรักษาดีปานใด มันเลยฮ้างไวปานนี้ จึ๊บ โอเค จากนั้นลูกศรชี้ไปทางซ้ายมือครับ รู้สึกว่าทางซ้ายมือเฮาสิเป็นต้นไม้ที่บ่มีที่สิ้นสุด และหม่องนี้คิดว่าน่าจะเป็นบ่อน้ำ นั่นมาแล้วว่ะ นี่ อย่าตกเด็ดขาดครับ ข้างล่างนี่บ่รู้เลยว่ามีหยังอยู่ข้างล่างนะทุกคนนะ ฉะนั้นต้องระวังเป็นอย่างดี แล้วก็บ่เพียงแค่นั้นครับ รู้สึกว่าหม่องที่เฮาไต่ไปนี่ค่อนข้างที่สิลื่นนิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย เออ จากนั้นครับผมมาเจอกับอะไรเนี่ย รู้สึกเหมือนแฮมเบอร์เกอร์หรือเปล่าทุกคน อู้ เห็นแล้วหิวเลยว่ะ ออกไปซื้อของในเซเว่นกินตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้เฮาอัดเกมตอนตี 3 นะทุกคนนะ เอาละ จากนั้นครับผม มาทำการไต่ตรงนี้ไป อันนี้เป็นเส้นทางเลี้ยวเล็กเลี้ยวแหลม ที่มีความยาวมากที่สุด ซึ่งเฮาบ่เคยพ้อมาก่อนเลย นี่แหละครั้งแรกที่เฮาพ้อครับ แล้วก็เดินแบบชิลมากๆ และสิ่งที่พลาดไปบ่ได้เลยในแมปนี้ก็คือ การออบบี้แบบทั่วไปแบบนี้ครับผม มีแบบดั้งเดิมนะทุกคนนะ อันนี้กระโดดข้ามไปเลยครับ อันนี้ง่ายมากครับ ต้องบอกก่อนเลย เอาละ จังหวะนี้ครับ รู้สึกว่าน้ำนี่เฮาสิลงไปได้ แต่สิ่งที่โดน อย่าโดนก็คืออันนี้ครับ ชึบ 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 เออ เลิศ โอเคครับผม จากป่าที่นี่เฮาสิมาเข้าถ้ำบาดที่นี่ เออ เลิศ นายกลัวหรือเปล่าในถ้ำน่ะ ฉันก็กลัวนิดหน่อยน่ะ มีไฟฉายหรือเปล่า จะบ้าเลย ถ้ากลัวนะจะเอาไฟฉายไปเพื่อ เอา ก็ป้องกันอันตรายไง เฮ้ย เป็นลูกผู้ชายไม่ต้องกลัวหรอก ไปเข้าไป โอเค เอาละ เข้าไปในถ้ำกันดีกว่าครับ ภายในถ้ำครับสิตกแต่งไปด้วยความเป็นแบบมืดๆ แล้วก็ข้างล่างก็เต็มไปด้วยลาวาครับทุกคน นี่คือบรรยากาศดั้งเดิมของถ้ำครับผม และสิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดคือออบบี้ บางทีมันค่อนข้างที่สิมืดนิดหน่อยนะทุกคนนะ ก็ต้องกะระยะดีๆครับ เอาละ จังหวะนี้ครับทุกคน ไต่ขึ้นไปข้างเทิงครับ อู้หู จึ๊บ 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 มันมีความแบบสูงชันนิดหน่อย สูงชันนิดหน่อย โอ้โห จุดอันตรายกับจุดตรงนี้แหละครับทุกคน เป็นจุดที่เฮาต้องระวังที่สุด ชึบ ชึบ แบบนี้ โอ้โห ตรงนี้ก็มืดใช่ปะ มืดเนี่ย นี่ จะบ้าแล้ว ทำไมไม่เปิดไฟบ้าง ไม่หาหลอดไฟมาติด เอาละ จังหวะนี้ครับทุกคน นี่แหละจุดอันตราย คันเฮาแล่นไปแฮงมีโอกาสที่ตัวละครเฮาสิกระเด้งขึ้นได้ครับ แบบนี้ เอาละ ตอนนี้รู้สึกว่าเฮาเข้ามาแบบฉ่ำๆครับทุกคน จึ๊บ จึ๊บ แล้วก็ไต่ขึ้นไปแบบรัวๆ จึ๊บ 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 แบบนี้ เออ โอ้ย ทุกคนต้องบอกเลยว่าแมปง่ายมาก ลื่นดี สุดยอด อันนี้บ่จำเป็นต้องโดดแล้วครับทุกคน แค่เฮาไปเร็วๆก็ได้แล้วครับ และอันสุดท้ายก็ต้องกระโดดนะฮะทุกคน คันบ่กระโดด อันสุดท้ายเฮาตกลงร่องแท้ มาแบบนี้ โอ้โห เซียนมากทุกคน ผมบ่เคยเล่นแมปออบบี้แมปใดเซียนเท่าแมปนี้มาก่อนเลยครับ โอ้ เล่นแล้วบ่ทันตายจักรอบเลยอะ สุดยอด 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 จังหวะนี้ครับทุกคน ก็ไปก่อนเลยสิครับผม เย้ จึ๊บ อุ้ย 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 ตรงนี้ค่อนข้างที่จะรู้สึกลุ้นระทึกนิดหน่อย รู้สึก โอ้โห กระโดดก็มากระโดดหม่องลงร่องพอดี เอาใหม่ เอาใหม่ อุ้ย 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 เกือบ เกือบ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เฮ้ย เป็นเพราะความประมาทเลินเล่อสินะ เอาละทุกคน เย้ ออกจากถ้ำเป็นที่เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็มาสู่ที่ทะเลสาบป่าครับ ทะเลสาบขึ้นชื่อว่าอยู่ในป่า ผมคิดว่าใต้ทะเลสาบต้องมีสัตว์ประหลาดแท้แน่นอน ฉะนั้นต้องระวังเป็นอย่างดีครับ แต่กระนั้นบ่ว่าก็ยังมีสะพานไม้ให้เฮาไต่ต่อไปครับ นี่คือกบไม้ที่ตายไปแล้ว โอ๊ย อ้าว โดนน้ำตาย โดดนิดเดียวก็ตายงั้นเหรอ จึ๊บ งั้นฉันขอ จึ๊บ ขอกระโดดนิดหน่อย จึ๊บ จะไม่กระโดดพุ่งไปอย่างรวดเร็วนะครับทุกคน คันเฮาเผลอไปพุ่งไปแบบรวดเร็วนะ มีโอกาสที่จะตกร่องสูง เอาละ หม่องนี้ต้องบอกเลยว่าเฮาสามารถไปเร็วๆได้ครับผม แบบนี้ อ้าว <laughs> บ่ได้นำ บ่ได้นำ ผมลองแล้วนี่ เห็นบ่ ตาย เยี่ยวว่าเถาะ จะให้กระโดดไปทีละขั้นนี่ ที่ยามใดมันจะไปฮอดพู้นไวๆ ถามหน่อย อุ้ย เกือบตก เกือบตก อุ้ย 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 กระตุกเล็กน้อย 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 นี่ เลิศ สิ่งสำคัญคือเข้าจุดเซฟก่อนเลย เอาล่ะ จากนั้นครับทุกคนมาทำการไต่บนใบบัวครับ ใบบัว ใบบัวอีหยังบ่มีฮอดฮากข้างล่าง น้ำก็ใสอยู่เด้ เอาล่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าเฮาสิเข้ามาใกล้หม่องน้ำตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน เห็นบ่ น้ำตกแบบตกมาแบบซู่ซ่ามากเลยนะฮะ วู้ จากนั้นครับผม ทำการไต่ขึ้นไปหม่องนี้ครับ อันนี้คือเถาวัลย์ครับผม โอ้โห ยาวมากเลย อันนี้ก็เถาวัลย์ใช่ไหมเนี่ย <laughs> เอาละครับผม มาทำการไต่หม่องนี้ไปครับ อันนี้รู้สึกว่าสิเป็นสะพานที่ข้ามน้ำตกนี้ไป เลยฝั่งทางด้านนี้รู้สึกว่าสิมีทางไปอีกนะทุกคนนะ ว้าว อู้ อันนี้บ่ต้องมาเลย เฮาย่างลงมานี่ก็ได้ครับผม เอาลงมาทำไม <laughs> เกือบ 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 เกือบแล้ว เฮานี่ เฮาท้าทายนิดหน่อย เอาละ จังหวะนี้ครับผม ก็มาเคิ่งทางแล้วสำหรับแมปทะเลสาบน้ำนะครับเนาะ ทุย ทะเลสาบป่า เอาละ กระโดดข้ามไปหม่องนี้ครับ อันนี้เป็นโขดหินนะ คิดว่า จากนั้นครับผม ก็เข้ามาหม่องนี้ครับ อันนี้คือเลเซอร์นะครับทุกคน สีขาวๆ และสิ่งที่พลาดไปบ่ได้เลยนอกจากแมปนี้ก็คือ มันจะมีอันนี้แหละทุกแมปเลย เป็นดั้งเดิมของโรบล็อกอะ เอาละ จากนั้นครับทุกคน ทำการไต่หม่องขอนไม้นี้ไปครับ ยู้ จืบ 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 ผมคิดว่านะ น่าจะมีคนตัดไม้ทำลายป่าเยอะมากนะช่วงนี้ แบบว่าจั่งใดวะ มีแต่ไม้อะ เอาจริงๆ ไม้เล็กไม้ใหญ่มีมากเลย เอาละครับทุกคน จังหวะนี้ครับ รู้สึกว่าเฮาสิเข้ามาหม่องนี้ครับผม อันนี้คืออิหยังนี่ ผมยังบ่รู้เลย เอ้า รู้สึกว่าสิเป็นน้ำจากที่เฮาเคยผ่านมา เป็นเลเซอร์ สีเลเซอร์ แม่นสีน้ำก็แม่น เพราะมันหลอกเรืองแสงไง เอ้า ตายแล้ว บางทีมันก็มีแอบยากนิดหน่อย เราก็ต้องการกะดีๆ โอเค ข้างหน้านี้รู้สึกว่าสิเป็นอิหยังบางอย่างหรือเปล่า โอเคครับทุกคน ก็สิมาสู่ป่าเห็ดอีกคือเก่าครับทุกคน ก็สิวนลูปวนลูปไปนะครับ แล้วอย่างที่บอกครับ แมปนี้ผมก็ได้เล่นไปเคิ่งทาง ก่อนหน้านี้ผมบ่ทันได้อัด ก็เลยมาเล่นนี่ก่อนไงครับทุกคน โอเค แมปนี้ก็สิประมาณส่ำนี้แหละครับ เป็นการออบบี้เรื่อยๆนะครับ เราสามารถชวนหมู่มาเล่นผ่อนคลายความเครียดได้ครับทุกคน ก็เป็นว่านะครับเนาะ คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์ กดซับสไครบ์กันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ผมและแมป Escape Wood Obby ในเกม Roblox ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย